สวัสดีครับ ผมกฤษสุลต่าน ขายขนมรางไข่ลูกละ 12 บาท
ชื่อรุศิลาวตี
Namo Ji, keda jual nasi minyok, buah aye kapok ai.
Namo Kak Yah Lucing.
สูตรนี้ 33 ปี ปีนี้เข้าปีที่ 34 ตอนนี้มีทั้งหมด 8 สาขากำลังจะเปิดสาขาที่ 9 เร็วๆ นี้
ทำมาค้าขายในตลาดมาเป็นประมาณ 5 ปีแล้ว ย้ายไปย้ายมา ไม่อยู่กับที่ต้องขนของอะไรแบบนี้แหละ
ประมาณ 20 ปีอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือตามตลาดไปตามตลาด พอมีตลาดตรงนี้ก็คือประจำตรงนี้เลย
Jual tu banyak tahun dah, หลายปีแล้ว
ตลาดก็ถูกสั่งปิด ทำให้แม่ค้าทุกคนเดือดร้อนกันหมด รายได้ก็มีแค่ทางเดียวคือค้าขาย
ช่วงโควิดที่ผ่านมาในระลอกแรกกับระลอก 2 กระทบเป็นอย่างมากเลยนะครับ พอช่วงหลังๆ โควิดก็เริ่มจางลง ก็ยังมีผลอยู่ ถ้าเทียบกับช่วงแรกมีผลเป็นอย่างมาก ขายไม่ได้เลย เพราะมันตลาดมันก็ปิดไปด้วย
มันมีบ้างกระทบการขาย มันจะมีช่วงปิดช่วงหนึ่ง กลับไปขายแถวบ้านหมู่บ้านน่ะ
Dia minyak mahal kali. Begini kilo nung ke 53. วันนี้ 10 กิโล
10 กิโล
ถ้าลูกไส้กรอกนี่ 16 กิโลก็ต้อง 12 กิโล
ตอนนี้นะคะ ของแพงทุกอย่างเลย ขึ้นราคาหมดเลย ยิ่งผักจากแต่ก่อน 25 บาทกิโลหนึ่ง ตอนนี้ 50 บาทกิโลหนึ่งเลยค่ะ แบบจะขึ้นราคาก็สงสารลูกค้าอีก แต่ว่าถามว่ากำไรจะได้เยอะไหม ลดลงอะค่ะ กำไรจากเหมือนกับว่าได้ 5,000 ก็จะเหลือแค่ 3,000 อะไรประมาณนี้ค่ะ
พูดถึงกระทบไหม กระทบเยอะครับ เพราะว่ามันค่าพวกต้องใช้ไข่ ใช้พวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้ แต่ราคาก็เราจะขึ้นก็มันต้องดูปัจจัยหลายอย่าง กำลังซื้อของคนในชุมชนในท้องที่ จากเมื่อก่อนขายได้วันหนึ่ง 20-30 แผง จนปัจจุบันพอเศรษฐกิจมันเริ่มไม่ดีเนี่ย ตกอยู่ที่ประมาณวันหนึ่งแปดแผง ซึ่งมันขาดไปเยอะ
มันมีพวกน้ำมัน พวกไก่ขึ้น มันก็มีกระทบ